ได้บ่ยอมเจ็บเป็นคนที่หักของมาว่ามามันไกลหน้าผู้คนซาจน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 ผู้จนจนคนมัวเป็นเพื่อนกันดีสัญญาเลยนะไอ้ก็มาเลย สาธุ เหมือนหินกับฟ้าที่ลมช้างมันอาจมีมารักเขา มองเป็นแค่ฟ้าเธอมาโค้งเอาให้ดินสมเงาชั่วครั้งชั่วคราวพอ ไป เจ้ายวนก็ดิน หลอกให้ไอ้ดินคิดว่ายุพิน คนมัวเป็นเพื่อนกันดีสัญญาเลยนะไอ้ก็มาเลย สาธุ เหมือนหินกับฟ้าที่ลมช้างมันอาจมีมารักเขา มองเป็นแค่ฟ้าเธอมาโค้งเอาให้ดินสมเงาชั่วครั้งชั่วคราวพอ ไป เจ้ายวนก็ดิน หลอกให้ไอ้ดินคิดว่ายุพินมีใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้ผมก็จะชวนเชิญท่านมาติดตามข่าว ที่กำลังฮือฮากันมากที่สุดในวงการ ติ๊กต็อก และในวงการของ หมอลำของพวกเรานั่นก็คือเป็น ข่าวเกี่ยวกับพระคุณเจ้ารูปหนึ่ง พระภิกษุรูปหนึ่ง ได้นำมาลัยเงิน ไปมอบให้กับพระเอกหมอลำวงหนึ่ง หน้าเวทีการแสดงสด ซึ่งคนเขาก็ตั้งคำถามบอกว่า พระบวกเงินก็ยังไม่งามแล้ว พระ คล้องมาลัยให้พระเอกหมอลำ แต่คาใจได้ เขาบอกว่าไม่ได้ ไม่ได้ติดที่บอกว่าคลั่ง แต่คาใจว่าเอาเงินมาจากไหน ความหมายก็คือหมายความว่าพระพระภิกษุรูปนี้นี่คลั่งพระเอกหมอลำคลั่งไคล้พระเอกหมอลำถึงขั้นต้องหอบพวงมาลัยไปมอบ ให้ต่อหน้าธารกำนันในการแสดงสด เราก็ไม่บอกว่าพระภิกษุรูปใดแล้วก็พระเอกหมอลำคณะไหน แต่สิ่งที่มันคาใจของชาวพุทธของเราก็คือพระบวกเงิน ก็ยังไม่งาม นั่นหมายความว่าโดยทั่วไปแล้วการพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถือเงินถือทองอะไรนี้มันก็ยังไม่งาม แต่นี่ท่านยังไป เย็บมาลัยแล้วก็ไปมอบให้พระเอกหมอลำเนี่ย เขาว่ามันยิ่งไม่งามยิ่งนัก พระมีสิทธิ์คลั่งไคล้ พระเอกหมอลำได้ไหม โดยทั่วไปก็ ภิกษุบวชในพระพุทธศาสนาของเราเนี่ย น้อยองค์นักน้อยรูปนักที่จะบวชเพื่อที่จะบรรลุธรรม สำเร็จเป็นพระอรหันต์ตามรอยพระบาทของบรมศาสดา พระภิกษุในหมู่บ้านเราในชุมชนของเราทุกวันนี้ก็มีการเปลี่ยน ไปเยอะ เขาเรียกหลายคนก็บอกว่าบวชนี้สงสารบวชผันเข้าสุขบวชสนุกตามเพื่อนบวชเปื่อนศาสนาเขาก็ว่ากันไป แต่ถึงอย่างไรเราก็ยอมรับได้ว่าภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อที่จะหลุดพ้นอีกพวกหนึ่ง ภิกษุที่บวชเพื่อที่จะเรียน ตาม นักธรรมตรีนักธรรมโทธรรมเอกแล้วก็เรียนทางโลก เพื่อที่จะสึกออกไปทำมาหากินประกอบอาชีพ ซึ่งชาวบ้านชาวเมืองก็เป็นคนที่อุปถัมภ์ค้ำจุน ส่งเสียให้เราเรียนก็มีกันเยอะเพราะถือว่ายังไงยังไงก็ ใช้ช่วงเวลาชีวิตหนึ่งเข้ามาดูแลพระพุทธศาสนา มาเฝ้าวัดวาอาราม มาช่วยดูแลกิจการทำกิจกรรมให้ญาติโยมได้เป็นเนื้อนาบุญของโลก ได้ระยะหนึ่งเขาก็ไม่ว่ากัน แต่สิ่งที่มันไม่งามก็คือเขาบอกว่าทำไมพระคุณเจ้าถึงผ้าเหลืองร้อนขนาดนั้น ถึงขั้นเอาไป มอบให้พระเอกหมอลำอยู่หน้าเวทีเนี่ย ถ้าจะอยากจะทำอยากจะให้ ก็อาจจะแต่งตั้ง ไหว้วานลูกศิษย์ลูกหาให้เขาทำให้ และเอาไปให้ เพราะว่าท่านอาจจะเห็นความลำบากยากเย็นของหมอลำตั้งใหม่คนนี้หมอลำคณะใหม่ ซึ่งผมก็ รักและเมตตา สนับสนุนหมอลำคณะนี้เหมือนกันเช่นเดียวกันเหมือนกับพระคุณเจ้านั่นแหละ เพราะเรารักในตัวศิลปิน กว่าที่เขาจะมาตั้งวงได้ก็สะบักสะบอมหนีจากโควิด สิบเก้า มาแล้วมาตั้งวงหมอลำ ใครๆก็อยากสนับสนุนผมก็อยากสนับสนุน เพราะอยากจะให้ลูกหลานของเราเนี่ยมีอาชีพทำมาหากิน อยู่บนเส้นทางของศิลปินเพราะเขามีความถนัดอย่างนั้น มอบความบันเทิงเริงรมย์ให้กับชาวบ้านปวงประชา เราก็ชอบหลายครั้งผมก็ไปทำคลิป ไปถ่ายคลิปแล้วเอามาเผยแพร่ให้เราดูว่า ทุกวันนี้หมอลำวงนี้เขามีเวทีใหญ่พอสมควร มีศิลปินที่มีหน้าตาดีเสียงดี เยอะแยะ มีช่วงเป็นหมอลำแล้วก็มีคนที่เป็นอดีตหมอลำซิ่ง ก็มาอยู่กับเขา ตัวเขาเองก็มีเสียงมีมนต์เสน่ห์ เสียงมีมนต์เสน่ห์ร้องรำขึ้นมาพอได้ยินเสียงรู้เลย ว่าพระเอกคนนี้เป็นใคร แล้วก็ชีวิตของเขาก็เผชิญมา หลายครั้งหลายคราเราก็เห็นความ ลำบากของเขาก็มีความเมตตาอยากให้เขาตั้งวงได้ พระคุณเจ้าไม่ใช่เฉพาะมีพระคุณเจ้ารูปเดียวรูปนี้ ที่ให้การสนับสนุนหมอลำ การให้การสนับสนุนหมอลำมีเยอะแยะมากมายตั้งแต่จ้างเข้าไปเล่นใน จ้างเข้าไปเล่นในวัด จ้างเขาไปเล่นในวัดก็เป็นความเมตตา อย่างเช่นคุณบอย ศิริชัยก็บอกว่าได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าหลายวัด ที่จ้างติดต่อกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีแรกจนปีปัจจุบัน เพื่ออยากจะให้หมอลำตั้งใหม่ได้มีโอกาส มันไม่ใช่เฉพาะจะช่วยเหลือหมอลำตั้งใหม่อย่างเดียวเขายังช่วยเหลือศิลปินคอนวอย แล้วก็คนทำงานอีกหลายคนที่ยังต่อเนื่อง หากินต่อเนื่องกับวงหมอลำ เราก็อยากให้การสนับสนุนจึงไปจ้างเข้ามา เมื่อเขาตั้งใหม่ใครๆก็อยากจะให้เขายืนได้ พระคุณเจ้าหลายรูปหลายวัด จ้างมาอย่างนั้นหลายวัดท่านมีเงินเขาบริจาคส่วนตัวมาท่านก็เอาเงินนั้น ไปให้การช่วยเหลือก็มีเยอะแยะ แต่ยังไม่ได้แสดงออกแบบนี้ การแสดงออกแบบนี้ก็เป็นการแสดงออกเขาเรียกว่าออกนอกหน้านอกตาหน่อย ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธก็อยากจะให้สำรวมกาย สักนิดหนึ่งนะครับรายการคนรู้เรื่องก็อยากให้สำรวมกาย การมีความเมตตาต่อลูกต่อหลานผู้ที่ทำมาให้กินเป็นเรื่องที่ดี สมควรกระทำอย่างยิ่งถ้าเรามีเงินเหลือกินเหลือใช้ญาติโยมเขาถวายมาก็แบ่งปันให้ลูกหลานบ้างก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร ถ้าเป็นการถวายส่วนตัว ไม่ใช่เอาเงินที่เขาถวายมาเพื่อสร้างอุโบสถสร้างศาลาอย่างอื่นถ้าถวายเป็นการส่วนตัวเราก็บริจาคช่วยคนตกทุกข์ได้ยากช่วยคนยากลำบาก ตั้งลงทงลงทานในขณะที่ น้ำท่วมบ้างอะไรบ้างพระภิกษุหลายคนท่านก็ทำ นะครับ เมื่อได้มาอย่างนี้แล้วเอามาช่วยลูกหลานอย่างนี้ ก็ขอให้ช่วยแบบ ลับๆบ้างนะครับ ออกมาอยู่หน้าเวทีอย่างนี้ก็นิมนต์กราบนิมนต์ ขอถวายความรู้นิดนึงว่า พระคุณเจ้าก็ให้สำรวมกายวาจานิดนึง ทำไปแล้วก็แล้วไปก็อย่าทำอีก ให้ลูกศิษย์ลูกหาเขาเอามาทำครับเราไม่ต้องไป อยากจะได้หน้าได้ตาให้ญาติโยมเขาเห็นหรอกเราว่าเราเนี่ยสนับสนุนอย่างออกหน้าออกตาอย่างนั้น <coughs> สุดท้ายนี้วันนี้รายการครูเนาทุกเรื่องก็ เก็บเรื่องนี้มาพูดมาคุยมาเจรจากัน เห็นมันดังใน ติ๊กต็อก เราก็จะก้าวข้ามไม่ได้ เขาก็มีคำถามบอกว่าพระกับเงินมันไม่งาม ไม่แปลกที่พระจะคลั่งไคล้พระเอกหมอลำแต่คาใจว่าเอาเงินมาจากไหน เราก็ไม่ต้องไปซักไซ้ไล่เลียงกันหรอกครับถือว่าเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่า ครั้งต่อไปก็ ขอถวายความรู้พระคุณเจ้าว่าอย่าทำอีก แล้วจะทำให้มันไม่งาม มันไม่งามในสายตาของมหาชน มันไม่งามก็ในสายตาของคนที่นับถือศาสนาอื่น เขาจะเอาเรื่องเหล่านี้ไปโจมตีพระพุทธศาสนาของเราให้เศร้าและมัวหมองสืบไป นี่คือเหตุผลสำคัญที่หยิบข่าวนี้เอามาเล่าในวันนี้ <coughs> สุดท้ายนี้ด้วยอำนาจของพระศรีรัตนตรัยพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจักรวาล อำนาจของคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์บูรพมหากษัตริราธิราชเจ้าทุกพระองค์ตลอดจนบรรพบุรุษของไทยของเราทั้งหลายที่รักษาบ้านเมืองให้เราได้อยู่อาศัย จงช่วยอภิบาลคุ้มครองท่านผู้ฟังทั้งหลายให้อยู่เย็นเป็นสุขกินใยบกจกอย่าให้ลงใยเขินเป็นหาดใยขาดเป็นว่าง ชัยตุพระวังชัยมังคลังเงินคำเกี่ยวอย่าได้ขาดเขินทง ให้ห้องใสดังท่องในเบาให้เงินทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงมั่งมีสีสุขสุขผู้ทุกคนสวัสดีครับ